โอ้มากินหมูกระทะเสียฮิป เสียบอยพี่น้องโอ้ย
บ่ได้หน่อยติ
อืม
เขาผัดกินนั่นได้ค่ะเขาผัดกินหนัง
กินน้ำได้ไหมมันสบาย
หนาวแห้งหนาวแห้งหนาวแห
สบายดีพี่น้องมาแต่ใส่บาตร
้ง มันแต่เสบาทอันนี้นมบ่ได้ลงพี่น้องเอ้ย
สามารถ เอาไปซื้อคนน่ะ
ยากลูก
วนเด้อได้
ไผเห็น
ว่านั่น
เอาพอสติกบ่
บ่
พาไป หึ พวกไป
อันนี้แม่มาแบ่งอันนี้แม่มากิน
ไปหาหัวจะไปหา
เอ อ
ยัง อันนั้นเลย
อ่า
กินหมูกระทะกินหมูกระทะกินหมูกระทะ
ร้านไส้
กินหมูกระทะ
พี่น้องกันเลยแหละ
อย่าคืออันนะแม่ อย่าคือคัดลงลุงอ่อง อย่าคือคุณลุงพัว
เสื้อเดียวกันคือ
แม่นบ่
นี่บาวดอนนี่
เออ
ตรงนั้นเสื้อเดียวกันกับคือกัน
เอออย่าคือเขาบอกว่าช่องอย่าคือเขาลุงอ่อง
เออเอามาในแม่มาถวยมาคือมันสิมากินเบาตักเมื่อไหร่อัน
มาถวยมาตัก แม่ตาอ้วนนะเด้
อ้วนก็มากินน้ำกันนี่แล้ว
มันห้ามนอนบ่
โอ้อะไรได้ดิก็อีแม่แล้วก็
บ่ขี้เงื่อนบ่
บ่เด้วมันสิขี้เงื่อนยัง
บ่เล้วตักเอาสดๆเลยนะฮะเว้ย
เออพี่บ้าบ่สิเอาขี้เงื่อนเบ้า
ถ่ายคลิปอีกแล้วอย่า
เอาโอ้ยอะไร
โอ้จะย่านยังเด็กเขาไปสวัสดีครับ พี่น้องวันนี้ <laughs> บอกไทยนะ
เอามา
เออบอกไทยนะเลย
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องมากินหมูกระทะนี่ใช้บวง
เอาไปหาเอาถวยอยู่ใน
อ๋อ ยังไม่ได้เอาถ้วยเอาบวงกันเด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อมาน่ะหันช่วย
จะได้คือกันเป็นหมอถือก่อน
แม่เจ้าสิกินอยู่แม่
บ่
ถ้าเจ้าบ่กินเจ้าเมื่อเอาลูกเอาหลาน
ขามาตีของเขาจะเป็นหนังไก่ของ
เอาโอ้นั่นนะเฮ้ยมาแล้วก็ยา
บ้านนี้เลยย่อมาผีเด้ออ่าเอ้ย
อืม
ให้เขาตีของกับเป็นหยาปูซ่า
เห็นบ่โอ้
อืม
จริงนะ
เอาแต่เอาเหยื่อไปกี่ไม้นั่นมาเอ็งตักเอาทำได้เท่านึงเลยก็ยา
ไปตั้งว่าอะไรจะจิคนมาไปได้กิน
เรืออยู่ดอกโอน
เนื้อโอ้ย
บ่
เอาเหยื่อไปกี่ไม้นั่นตั้งในกระโต๊ะนั่นตั้งในกระ
ว่าอยู่กูหมอฮะซื้อโคมนะ
เขา
ตู้นั่น
คนบ่ให้ไผกิน
ตักไปให้กระบอกเมียเอามาอีกเอาแต่สีมัน
คนบ่ให้มันกินเองมัน
ตักออกอะไรดอก
เด้อ
อืม
แต่ถ้าเมื่ออีก
บ่เอาพัก
แล้ว
แต่ถ้าเอาซ้ำนี่อีก มาบัดเลยพอทีแรกเมื่อเจอใครยัง ซื้อถุงยาง
อืม
เฮ้ยนะครับ
คือกระดอกใช่บ่
ทีแรกซื้อถุงยาง
หาหอนแล้วลูกอุ้ย
ไปตามมาเลาะกับเมียเจ้า อันเจ็บได้ค่ะจ้าเพิ่นน่ะเซาอยู่ในเตายังบ่ทองขึ้น
ที่เพิ่นจะไปแก่น่ะไม่ใช่เนาะ
ยักษ์เป็นบ่งบ่
ท่านอาศัย สิแล้วแม่ว่า
ฮะ
เธอก่อนนะว่าเพิ่นอีท่านอาศัย
เพิ่นเด้ค่ะ
เออเมื่อวานนี่กูว่ามึงไปอยากไปเลย
เออ
ไอ้เจ้ากระติกน่ะ
เอาสิถ่ายคลิปคุณอ่ะ
น้อยนะ
จักแล้วเว้นเดือติ๊กได้ ดิ
ว่ามันเอาเหยื่อไปกี่ไพ่นะ
เอาไว้ก่อนเออ
ลองชิมดูก่อน
ก็เดี๋ยวเจ้าบ่อยากไปสามคนเมื่อวาน
ลงมือ
ไป ยาก
ใช้
ให้บอกไฟ
ใช้พอบักอันนั้นได้เถอะนะ
เครื่องมือก่อน
ห่วย ไปเอิ้นมันมา
เจ้ามีไหม
เตรียมแล้ว
นี่แก้วนี่
เจียวใส่นั่นดิ
บอกว่าถั่วแก้วอันนี้หน้าถั่วนี่
ไฟบอกไฟบ่นอกครับ
ไม่ได้แม่นกินเหมือนห้ามเลยอันนี้นะ
เด้อพี่น้องเอ้ยกินหมูกระทะเด้อกินหมู
มันได้เป็นขี้เหงื่อได้
ตักเอาสด
กระทะอันเสียบอยเพิ่นอัน
แม่อีแม่เพิ่นให้กูจะเอาขี้เงินไทยบ่กูมาเอาแต่แม่กูตักมาให้อีแม่เขาจะเอาขี้เงินว่ะ วันนี้นี่แหละอันนี้
เว่ทางนั้นเว่ทางนี้วะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อแม่ใหญ่เอ้ย
ๆเด้อเปิดจีบบ่
เปิดบ่เดียว
หนูหินกับบ่มากินน้ำขาวเนาะพวกบ่เจ็บ
ตักมาให้
เอาหินไปใส่ตักเอา
ตั้งให้แม่ใหญ่ก่อน กินหมูกระทะเด้อพี่น้องเด้อ
กระถาของเสียซิมาเลี้ยง
เซ็ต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 
ของเสีย
มึงกะแลนไว้เนาะมึง
บอยเนาะเสียบอยมาเลี้ยง
เอ้ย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 
ปาก โอ้ยเบิ่งแน่มันน่ะลูก
เอาให้ไหนด้วยนะ
เจ้าบ่ได้เอาน้ำขาวบ่ซะ
เออ
อีเมโยดบ่ได้เอา
เอา
ถุงเขาก็มีให้ใส่
อ่านะสวย
มาแต่ไปกินล้างใส่ได้ กินแล้ว หวานได้ไหม
ขอเอาหมดแล้ว
ของหมูก็ยังเอาเห็นเนาะก็เอา
โอ้ยเนาะ
ใช้บัว
บอยมันก็ให้
อ่ะแม่
เรา
อ่ะ อ่ะแม่อ่ะ
มือ
หมูลิ้นแม่
เอาไปใช้
มืออื่นทางโรงเรียนประถมน่ะซึ่งเขาเจ๊คำพ้องสิไปเลี้ยงเขาพัด
โอ้
มืออื้อสิไปเลี้ยงเขาเปียก
โอ้
ประกาศกัน
ไปเลี้ยงแจ้น่ะ
โรงเรียนประถมบ้านเฮา
เออเจ๊พ่องบ่ไปเลี้ยงเปียก เด้อพี่น้อง มันจะกินอะไรมันอันนั้น
อย่างในไทยอันลูก
มันนอนอยู่
นอนกับป้าให้มันนอนเถอะกับมากิน ให้พ่อมึงขนาดเบิ่ง
สิ
เออมันมา
บอกพ่ออันนั้นมากินเนี่ยหันพอบอกอันเจมซี่นะแม่อันนะพอบอกแหละ
เมื่อเช้ากินเหรอบ่แม่นี่
โอ้ยแล้วเรียบร้อย
เจ้าเด้
แล้ว
มาเด้อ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 พี่น้องเด้อ
บ่ได้ลง
อู้หนาวแห้ง เอาอียังแม่ตุ๊กแม่ที่ข่าวตุ๊กแม่
เอิ้นมันยายแม่มากินนะ
มาเด้อป้ามาเด้อกินหมูกระทะเด้อ
นี่นะแม่มีน้องข้าวนะบ่แม่นขี้เงินไหม
มาเด้อมาเด้อป้า
ลูกก็ใส่บาตรนะที่ว่า
แซ่บไปเลยพี่น้อง
คนเดาก็มีนะคนได้หยดอดหยัดนะคะ
กินของฟรี
กันมั่งขึ้นมาอยู่มาจุกทานเลย
โอ้ยสักทีมันสิมอดบ่พี่
เย็นแล้วเย็นแล้ว มันพวกกระเทินเดี๋ยวนี้นะ
หมูทิพย์
ก็มือกับไปลงให้มากะกา
เอาเลย
เอาจะถึงมาก็ได้
ก็เจ้าเลี้ยงหมดเลยบ่ แม่เจ้าจะบอกไหมจะจ้างให้
บ่นะกินแหละกินอยู่วัดพุ่นแหละ
เรื่องบนบ้าน
ย่าไปเอาเอง เจ้าคือไปเห็นยังเนาะกระดอกกระเดียเนาะ
ไผ่
นี่หาร้อย
บอก
จะได้
หยี
ปาโตปาโต
เออ
ที่ซื้อปัญญากระดอกกระเดียนะของกิน
ทานของเป็นเนาะ
มันได้ยังไง ขึ้นจังมา
สามหัว
คือหนาบอกกับหมู่เนาะ
มันค่อยผมหน่อย
จังแม่นหยังเนาะ บาดนี้ช้ำตู้ช้ำตู้สิพ่อคือว่าเนี่ย มันจะแน่อยากได้ แม่ก็แต่อยากได้
ยังก็อันเมาจะกินนั่นอันลุงเลิศแล้วประกาศให้ได้อีกบ่
เด้อพี่น้องเอ้ยมาจะกิน
เทนได้มื้อนี้
พี่น้องได้กินหมูกระทะ
เพศมันจะใส่อีกไผสิได้ยัง
มาแล้วยาคู่นั่นมาแล้วเดี๋ยวนี้นะมาอุโปแล้ว
มาอุโปก็ได้ไผสิมีหยังลงเพศอันนี้เนาะ
มาคู่มาลายว่ะ
เอ้ยถึงเขาเลย ว่าไม่โยนได้หยังลงเพศ
เทนจะบ่
เบิ่งดูน่ะชุดเจ้าอยู่ในใดอยู่ในวัดน่ะบ่ได้ยินนะ
บ่ได้ยินมันเสียงปากเซลเซลกัน
โอ้ยลุงเราประกาศอยู่เฮาก็ยังได้ยิน
ฮะ
ย่อไว้ผ้าหนึ่งยาคู่น่ะมาเต็มแล้วเดี๋ยวนี้นะ
มาเต็มกับบ่เพิ่นบ่อยู่นะแต่เก่านะ
ว่า
แต่เก่าน่ะบ่อยู่นะ
ยาคู่มาหลายนี่มื้อนี้นะ
อุ้ยมีแนวคู่
ไปอ่านหาหยัดหากับเวงก่อนท่านได้หยัดผัดยักกู้มา
มาแล้วยาคู่นั่นมาแล้ว มาอุโปเหรอว่ะ
สิเอาหยังสลง
วันวันมา มันน่ะแม่
เอาเมื่อเด้อโอหั่นน่ะ
นี่แม่
คือบ่เห็นหัวเห็นหางคือบ่เห็นหน้าเห็นตา
บ่เห็นติ
เห็นแต่เจ้านั่งน่ะบ่เห็นเห็นแต่เขตข้อเจ้า
บ้า
สูงเผิดดอก
มันอนาบตบ้า อ่ะ
แม่เห็นมันมีหยัง
คือบ่เห็นสัตว์
ไหนได้เห็นหัวเห็นแต่ว่า
ไปทางหน้าเฮ้ย
เอาใหม่ใหม่พี่น้องเอ้ยบ่เห็นหอดห้วยหอดหาง
ไปตั้งหน้าไม่ใช่นะ
กลางตัวไหน
สบายดีพี่น้องโอ้ยหนาวแห้งหลายเอาใหม่พี่น้องเอ้ย
หน้าตัวนี้ตัวนี้อ่ะ
มาบุญเช้า ตักให้บุญเช้ากินบ่บุญเช้า
กินบ่ได้หมู
เออหมูกินบ่ได้บ่ กินหมูบ่ได้ บุญเช้ากินหมูบ่ได้พี่น้อง
พี่จะมาฟังเลย
กินเนื้อสัตว์ได้
เอาคือเอาผู้เดียวหน้าเบิด
ให้ใส่สีแดงบางบ่ ไม่บ่
หน้าเบิดเราเห็นเราได้ผู้เดียว
มันบ่เสียบัง มาเฮ้ย
ให้ลูกอ้วน
มาแม่สบายดีเด้อดีพี่น้องเนี่ยบางกอก
สบายดีพี่น้องมื้อนี้กินหมูกระทะ
เห็น
โอ้นั่งคนเดียวเนาะ
กินหมูกระทะอัน
โอ้
เสียบอยคนเลี้ยงเลย
บ่โบกินบ่ได้
หมอบัวกินบ่ได้กินหมูบ่ได้โอ้ยโทษทีค่ะ
โอ้ยกินบ่ได้
กินได้จานบินแล้วว่ะ
บอยเลี้ยงเลี้ยงเลือกเกลือให้อิ่มเมื่อบ้านก็เมือง
บอยอันนี้
เออจะเสียฮิตทำแหละ
บอยเห็นบ่
เออสี่คุณบอย
เออ ปลาบอยโนนสูง
อันนี้ก็ถ้านอนซื้อมาผา
โอ้
สบู่สองแพ็ค
ให้เบิดทุกคนบ่ฮะ
ง่อยก็ให้กระชั้นนี่แล้ว
โอ้ยเบิดทุกคนเบิดบ้านนี่ก็ห่วยจังเลย อยากสิว่าโอ้ยเบิดบ้าน
เฮ้ยไปซื้อทุกมือเขาไม่ได้ปะ
เช้าอีกแล้ว
หนาวแห้ง
โอ้ยจนเจ็บมือ
พี่น้องเอ้ยหนาวแห้ง หนาวแห้งหนาวแห้ง
ขี่รถมาเจ็บมืออุ้ยว่ะ ซื้อแว่ไปซื้อหันแล้วนะบ้าน ทางออกไปนะ20 บาท ปรุงเรียบร้อยแล้ว
มีตาไก่นะ เนี่ยที่เดินทางอะไรเงี้ยแต่บอก
ครับ
โม่จะไปได้ขี่ไก่ วันที่ รับ
เอาเขาได้ละตี
เขาเฉย
เอาเลย
เขาไปเถอะ
ไปร่วม
ไปร่วม
อยู่มันก็บ่กินเด้อ
เขาบอกกินบ่ บ่าวได้ เราบ่มา
บ่ได้สู่กินละ
พักเขาเจ้ากันอยู่ในชวนเขาเจ้าแล้วพักขึ้นฉายนะงามงาม พักเขาบ่อยๆ พักเขาเจ้างามพักสลัด มันหมู อ้วน อ้วนมันไปกินมันมันเป็นคนตื่นป่ะคะ
บริษัทที่ ให้มา ต้องให้มา
ปล่อยจานเขา
ให้มันกินเลย
น้ำแห้ง มันอย่ากินอะไรได้เลย
บ่ได้เอาดอก
แม่ใหญ่พ่อละบ่
อ๋อ
มีแต่มันสามสัตว์พี่น้องเอ้ย
เอาเพื่อ
แม่ก็อ้วนหลายเห็นก็จะกินมันหลาย พี่น้องเอ้ย
เฮิงเฮิงกับว่ากินเฮิงเหมือนกันอ้วนก็อ้วน
เฮ้ยเฮิงบ่เฮิงแต่ไขมันมันอุดตันแน่
แม่เอ้ยขอขึ้นมากเพราะน้ำหนักก็ขึ้นอยู่เลย
ไขมันอุดตัน
อ๋อไม่แจ้งอะไร
ห่วย ตักก็เบิดเลยเฮ้ยอ่ะปลาหมึก อู้ยเสียบหลายพี่น้องเอ้ย เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่มันบัดนี้
หมูกินแล้วหมู
น่ะมันว่าให้มาเด้อ
เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยแซ่บคักแซ่บแหน่พี่น้องเอ้ย หนาวแห้งพี่น้องเอ้ย แซ่บคักแซ่บแหน่
อันนี้ไว้
หมูกระทะ หนาวหนาวอลีอลอนี่
อันนี้มันหมูกระทะ
กับหมูกระทะเอ้ยก็เจ้าแบ่งขึ้นมาเฮ้ย หมูกระทะ
อืม
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
แค่ท้องหนาว
จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ไดมอนในเด้อพี่น้องเอ้ยนั่นแหละพี่น้องเอ้ย